ครับวันนี้เรามาดูการแก้ปัญหามือถือ Realme นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วค้างหน้าหน้าแรกนะ นะครับ แล้วขึ้น Recovery แล้วก็ดับลงบูตวนแบบเนี้ย นะครับ อาการนี้เรียกว่าระบบล่มนะครับจำเป็นต้องลง firmware ใหม่นะ นะครับ ตัวนี้เป็น Realme เจ็ด ห้าจี นะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เป็น MediaTek นะครับทำให้เราสามารถแฟลชเฟิร์มแวร์ได้ง่าย แต่ถ้าเป็น Snapdragon เนี่ยต้องหาเฟิร์มแวร์ยุ่งยาก แล้วก็โปรแกรมอาจไม่รองรับนะครับ โอเคในการปลดในการแฟลชเฟิร์มแวร์ทำยังไงมาดูกัน ก็เปิดไปโหมดของ MediaTek ใน Unlock Tool นะครับ จากนั้นเราจะทำการแฟลชไฟล์นะครับ ก็ทำการติ๊กเลือกเลยนะครับ ติ๊กเลือก ให้มันตรงรุ่นเนาะนะครับ ซึ่งโปรแกรมเขาก็จะมี มีรุ่นให้เราเลือกนะครับ แต่ว่าเฟิร์มแวร์เราต้องหาโหลดเองนะ ตัวนี้ก็เป็นเลือกเป็น Realme เจ็ด Pro นะไอ Realme เจ็ด ห้าจี นะครับ โอเคสักครู่นะครับ นี่ได้ละ จากนั้นนะครับให้เราทำการ choose ไฟล์เฟิร์มแวร์เข้ามานะครับ เนี่ยทำการเลือก เฟิร์มแวร์นี้เราก็สามารถหาโหลดได้ตามเว็บของ Realme หรือ Oppo นะครับ อยู่ในเว็บของผ่านโหลดได้ใน Google อ่ะนะครับ ไม่ยาก โหลดมาเสร็จก็ทำการดึงไฟล์เข้ามาเลย สักครู่นะครับ ถ้าช่องนี้ไม่ขึ้น เดี๋ยวสักครู่นะ ถ้าช่องนี้ไม่ขึ้นให้เราเลือกเป็นช่อง MediaTek ตัวนี้แทนนะครับ เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกอยู่ โอเค ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ออกมานะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากเราดึงไฟล์เสร็จ จากนั้นเราก็ทำการกดแฟลชนะครับ กดแฟลช ก็ทำการกดแฟลชได้เลยครับทีนี้ จากนั้นเราไปดูที่มือถือนะครับ ให้เราทำการบังคับปิดมือถือนะครับ โดยการกดลดเสียงกับเปิดแช่นะครับ จนดับ แล้วก็กดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้นะครับเนี่ยบังคับให้มันดับก่อน นะครับ กดเปิดกับเพิ่มเสียงแช่ไปเรื่อยๆจนเครื่องดับนะพอดับปุ๊บนะครับ ให้กดเพิ่มเสียงลดเสียงพร้อมกันแล้วเสียบสาย อ่าโอเค ทีนี้เราไปดูที่โปรแกรมครับทีนี้ พอโปรแกรมมันเจอพอร์ตของมือถือมันก็จะทำการแฟลชเฟิร์มแวร์ให้ครับทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าเฟิร์มแวร์เริ่มถูกแฟลชแล้วนะครับ สังเกตตัวโปรแกรมก็จะเริ่มวิ่งนะครับ เริ่มแฟลชไฟล์เข้าที่มือถือเรา ในขั้นตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ ห้ามถอดสายโดยเด็ดขาด รอจนกระทั่งมันแจ้งว่าเสร็จสิ้นนะครับ จะใช้เวลาพอสมควรนะ เพราะว่าขนาดไฟล์นี่น่าจะประมาณสัก สามสี่ จิกนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ประมาณน่าจะ ห้าถึงสิบ นาทีอะอย่างต่ำนะครับ ในการแฟลชตัวนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันแฟลชจะเสร็จเนาะนะครับ เราจะได้เห็นว่ามือถือเวลาแฟลชเสร็จมันขึ้นมายังไง โอเค ตัวนี้ตัดมานะครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จละ หลังจากเสร็จสิ้นการแฟลชนะครับ ดูที่โปรแกรม ตอนนี้กำลังเช็คไฟล์นะครับกำลังแฟลชใกล้จะเสร็จแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้ ตัวโปรแกรมก็จะหยุดวิ่งนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูที่มือถือครับ หลังจากแฟลช firmware เสร็จนะครับ มือถือก็จะเปิดขึ้นมาเองแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ปล่อยเลย ตัวมือถือมันก็จะทำการเซตค่าเครื่องใหม่นะ ในขั้นตอนเซตค่าเครื่องใหม่ก็จะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ ก็เหมือนกับเวลาเราล้างเครื่องอะนะครับ จะเห็นว่าตัวที่มันค้างอยู่มันกระพริบมันหายไปละนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็รอให้มือถือมันบูตขึ้นมา เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันบูตขึ้นมานะ ไม่งั้นมันจะนานนะครับ มันจะใช้เวลาพอสมควร โอเค หลังจากขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าเริ่มต้นแบบเนี้ยนะครับ ถ้ามือถือเคยใช้มาก่อนนะครับ เราจะต้องทำการยืนยันอีเมลเดิมนะ มีบางท่านทักมาถามว่าถ้า flash firmware แบบนี้จำเป็นต้องอ่าปลด Gmail หรือมันจะติดไหม ปกติมันจะติดนะครับ มันจะต้องให้เรายืนยันเมลเดิมที่เคยใส่นะ ถ้ามือถือเคยใช้งานมาก่อนนะครับ อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอปรับแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงน่าจะหน้าจอน้อย อ่ะ ก็ถ้าแสงหน้าจอน้อยเราก็เข้าไปปรับอยู่ในอยู่ในอ่าโหมดลับนะครับ ดอกจันสี่เหลี่ยม แปดเก้าเก้า สี่เหลี่ยม ก็จะปรับไปหน้าหน้าของอ่าโหมดการปรับแสงอะนะครับ เนี่ยเราสามารถปรับได้ โอเค จากนั้นแล้วก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เลยครับทีนี้ ในการเซตค่าเครื่องใหม่ก็กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ กด next ไปเรื่อยๆ ตัวไหนมันให้เราเชื่อมต่อเราก็เชื่อมต่อนะครับ ถ้าจำเมลเดิมได้ก็ใส่นะครับ ถ้าจำเมลเดิมไม่ได้ก็จำเป็นต้องปลดนะ ตัวนี้ผมก็สั่งปลดผ่านโปรแกรมแล้วนะครับ เพื่อตัดมา ถ้าท่านไหนอยากดูวิธีการปลด Gmail ของ Realme ห้าจี อ่า ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะตัดไปให้ดูตอนปลดเมลนะครับ ถ้าเราปลดแล้วมันก็จะข้ามได้แบบนี้ โอเคนะครับ ก็เซตค่าไปเรื่อยๆ โอเคเนี่ยครับ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณท่านนะครับที่มาเยี่ยมชม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ